ในคลิปนี้ผมมารีวิว weapon Dual Gun ใน Hunty Zombies จะเป็นไงไปดู และความสามารถ perk Vampire ก็คือทำให้วิ่งไวขึ้น แล้วก็ทุกการโจมตีเนี่ยทำให้ฮิวเลือดตัวเองด้วยนะ ซึ่งก็จะมี สาม สกิลหลักๆนะครับผมหนึ่งเลย Headshot สกิล Z สกิล X Jackpot และสกิล C Bullet Hell ไปดูกันไป แต่เดี๋ยวก่อน หากคุณยังไม่ได้กดติดตามแล้วแล้วก็เราอาจจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วก็ได้นะ เพราะฉะนั้นกดติดตามไว้เลย แล้วไปรับชมคลิปกัน ดีท้ายยิงปกติ นี่ ซึ่งผมว่าเล่นง่ายที่สุดแล้วอันนี้ โอเคผมก็มาที่ท่าสกิล Z Headshot เดี๋ยวนะ นี่ โอ้โห หายหมดเลย ต่อมาสกิลที่สอง Jackpot ยิงสองทีอย่างนี้ โอ้โห แค่นี้เองเหรอ และสกิลที่สาม Bullet Hell อันนี้เท่มากๆ อืมอืมอืมนี่เรียบร้อย complete เลยทีเดียว และสุดท้ายสกิล ultimate สกิล G นี่มาแล้ว เอาบัง เอาซอมบี้บัง โอเคผมเหมือนจะเป็นตีแบบ full แอล อี เนี่ยผมประมาณนี้เลย ก็ไว้เป็นเพียงเท่านี้ละกันเนี่ยผมไว้เจอกัน